ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ เราจะมาเปิดกระปุกกระเป๋าหลักร้อยค่ะ กระปุก เดี๋ยวนะ 3 2 1 ร้านดังแต่ของหลักร้อยอะซีสวยมากนะคะ recommend สุดๆ สมบุกสมบันมากคือเลิศมาก ราคาอยู่ที่ 450 บาท แล้วคือน่ารักมาก อันนี้เนี่ยเจนก็ซื้อมาจากร้าน ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เจนจะมาเปิดกรุกระเป๋าหลักร้อยกันนั่นเองค่ะ คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้กระเป๋าหลักร้อยคือสวยมากอะไม่จำเป็นที่ต้องแบบไปซื้อของแพงอะพูดแล้วก็ตังหงิดใจเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนชอบกระเป๋าแบรนด์เนมแต่ว่าคุณกระเป๋าหลักร้อยก็คือน่ารักไม่แพ้กันเลยคือแบบน่ารักมากอะก็เดี๋ยวเรามาเปิดกรุกันเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยกรุของเจนนะคะ จะเป็นกระเป๋าสีเบจจะเป็นหลัก จริงๆแล้วว่าแบบพวกเนี้ยพูดเลยว่ามันเหมาะกับสีแบบสีม่วงเงี้ยสีม่วง สีฟ้า สีเหลืองนึกออกปะเป็น color block นิดๆเราส่วนตัวเป็นคนชอบสี neutral ไง mix and match ได้หมด มาพูดถึงใบแรกกันเลยนะคะ ใบที่เจนถืออยู่อันนี้เป็น favorite เลย คือชอบมาก เจนซื้อมาจาก P Pink Store Z น่ารักมากราคา 300 บาท และเห็นใบจิ๋วแบบนี้อย่าคิดว่ามันใส่ของน้อยๆนะ จริงๆแล้วใส่ได้เยอะมาก นี่เดี๋ยวเจนจะใส่ให้ดู มือถือ iPhone ยัดได้สบายเลย และจริงๆเขามีหลากหลายสีอยู่นะ ก็คือสามารถไปเลือกซื้อได้เลย ดูดีมาก คือมันเป็น texture แบบหนังจริงๆอะแล้วพอจับมันจะนุ่มนิ่ม และนี่คือเจนใช้แบบจริงจังมากเพราะราคามันหลักร้อยใช่ไหมเราก็เลยไม่ได้ดูแลน้องเท่าไหร่ คือมีการแบบใส่โยนวางไปร้านกาแฟก็วาง ไม่มีรอยไม่มีแผลสมบุกสมบันมากนะคะ คือเลิศมาก และตรงนี้นะคะเขาจะมีห่วงให้เราสามารถใส่เป็น cross body ก็ได้ แต่เจนทำสายหายไปแล้ว เพราะเราก็ไม่ได้ใช้สายเนาะ มาต่อที่ใบต่อไปเลยนะคะ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง favorite ของเจนเหมือนกันสไตล์มีความคล้ายกัน คือเราชอบกระเป๋าแนวเนี้ยที่มันแบบใส่กับเสื้อผ้าง่าย แต่อันนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาเนี่ยจะมีความเป็นแบบไปทะเลเนอะปะเป็นใบที่เจนอะกะซื้อไว้ใช้ไปทะเลเลย อันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 550 บาท จากร้าน juliet.papa.co เป็นตัว Oatmeal Bag นั่นเองค่ะกระเป๋าทรงเนี้ยเจนว่ามันเริ่มฮิตมาจากที่ลิซ่ามั้งนี่เจนเดานะเจนไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าน้องลิซ่าถือ Celine ที่เป็นรุ่นวินเทจแล้วมันเก๋มากเลย ซึ่งช่วงนี้อะคนอินกับ vintage bag มากนะ แล้วใบนี้คือจุได้เยอะมากๆ จะใส่มือถืออะใส่ขวดน้ำลองดู ขวดน้ำยังใส่ได้เลยอะคุณ จะใส่กล้องใส่มือถือหมวกเมิกอะไรเงี้ยยัดได้ ไปทะเล ไปคาเฟ่ ไปสวนเลยตัวนี้เหมาะนะคะ 550 บาท ใบต่อไปน่าจะถูกที่สุดในกลุ่มวันนี้นะคะ ก็คือใบนี้นั่นเอง ชื่อ gramgreen.shop รุ่น Boho Bag Light Brown นะคะ แคปรูปเจนไปก็ได้ ใครสนใจอยากจะไปซื้อตามนะ ราคาแค่ 290 บาท คุณคิดดู คือเขาเนี่ยมีแบบว่าเป็น chain เป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือกระเป๋าที่มีพวก chain พวกอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่ามันทำให้กระเป๋าดูเท่มากขึ้น ดูทะมัดทะแมง ดูเป็น boy style มากขึ้น เหมาะกับผู้หญิงที่แบบใส่ชุดไปเทำงานใส่สูทเป็น girl boss เท่ๆเก๋ๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือได้มาก แล้วพอน้ำตาลอยู่บนไหล่สีทองแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้น้ำตาลดูแบบสวยอะมีความแบบเล่นเงาเล่นแสงมากขึ้น เขาจะเป็นลายพริ้นเป็นลายพริ้นงูด้วย มันก็เลยดูยิ่งเท่ไปเลยไม่ใช่หนังเรียบๆนะ material ดีมาก เพราะว่าทรงเขาอะเหมือนมันบุทรงมาไว้อะมันเลยเป็นกระเป๋าที่แข็งแรงมาก คือเราจะปาเราจะนั่งทับ เราจะไปบีบจะไปกดเขาอย่างเงี้ยรูปทรงเขาไม่เปลี่ยนเลย เออมันหลักร้อยอะซื้อไปแล้วแบบไม่เสียดาย ได้ใช้คุ้มแน่นอน ใบต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นใบที่เหมาะกับการไปทะเลเหมือนกัน เจนชอบตรงที่ว่าเออถือเป็นแบบคุณหนูอย่างเงี้ยใบเล็กๆแบบ picnic bag แบบนี้ก็ได้ เป็น shoulder bag แบบนี้ก็ได้ เจนซื้อจากร้าน TGIFF Store ราคาอยู่ที่ 450 บาท มีสีดำกับสีขาวนะคะ สีขาวเนี่ยก็จะเป็นลุคแบบคุณหนูคุณหนูหน่อย สีดำก็มีความเป็นแบบเท่ๆหน่อย ไปทะเลใส่กล้องใส่แว่นกันแดด ครีมกันแดดอะไรเงี้ยได้เลย คือเจนอะเป็นคนที่ชอบกระเป๋าใบเล็ก แต่ก่อนนี่คือพกบ้าพกบอกระเป๋าลองชองเนี่ยใส่อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะคะ แต่เดี๋ยวนี้พกน้อย ก็เลยเป็นคนชอบถือกระเป๋าใบเล็ก แต่จุของได้เยอะจิ๋วแต่แจ๋ว มันจะเป็นเหมือนกระเป๋าซ้อนข้างในเฉยๆ แล้วก็มีdetail หูสองข้างให้มันดูแบบเออกระเป๋ามีlayer มากขึ้น แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็เอาออกได้เลยนะคะ แล้วก็นี่จะมีพื้นที่ใหญ่มากขึ้นน่ารักใบต่อไปนะคะ ก็คือเจ้าใบนี้เลย ใบนี้นะคะเจนจะไว้ถือไปทำงานที่ต้องพก iPad เห็นใบแค่นี้คือเขาใส่ iPad ได้นะจ๊ะ อันนี้เนี่ยเจนก็ซื้อมาจากร้าน casa_fashion_bag ราคานะคะ 420 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีสีเหลือง สีเขียว สีดำ สีครีมนะ อ่ะเดี๋ยวจะใส่ iPad ให้ดู อันนี้นะคะ iPad Pro ไซส์ 11 นิ้ว ใส่ลงไปได้สบายเลย เห็นปะเหลือขึ้นมานิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร ก็คือยังสามารถสะพายหิ้ว ไม่เกะกะอะไรทั้งนั้นนะคะ สามารถถือได้ก็เลยแบบเออแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว และอันนี้คือเราสามารถถือเป็นอย่างนี้ก็ได้ เป็นหิ้วแบบ handheld แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้ cross body ก็ได้ เขาจะมีห่วงตรงนี้ที่เราสามารถใส่ cross body ได้ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ต่อมาเจนพูดถึงใบนี้แล้วกัน อันนี้คือ all accessory 490 บาท คือเจนรู้สึกว่ากระเป๋าที่ทุกคนควรมีนะ ก็คือจะเป็น box shape แบบนี้ คือมัน basic ดี จะถือไปไหนใช้ไปไหนทุก occasion มันได้หมด อันนี้เขาก็จะเป็น cross body นะคะ ก็จะมีสายมาให้แบบนี้เลย คือเจนอะชอบสีดำอะไหล่ทอง มันมีความแบบถือไปไหนก็ได้ จะไปเที่ยวผับต่างจังหวัดทำงาน จะไปจตุจักรอะไรเงี้ย คือมันได้หมด basic ที่สุด มันใช้ได้คุ้มที่สุดจริงๆอะเจนก็เลย happy แบบนี้นะคะ แล้วใบนี้อะจุได้เยอะอยู่นะ นี่ขนาด iPhone ไซส์ใหญ่สุดนะคะ มันก็สามารถใส่ได้เก็บได้ คือไม่มีปัญหาเลยนะ เรื่องใส่มือถือคือเลิศมาก คุณภาพคือดีมากจริงๆ แล้วเนี่ย all accessory เขามีให้เลือกหลากหลายสีมาก อย่างตัวหนัง leather ของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งแบบหนังเรียบ หนังกลับ หนัง paddle หนังอะไรคือมีหมดเลย recommend มาก เป็น basic bag ที่ everyone should have นะคะอ่ะมาที่ใบต่อไป ใบนี้เนี่ยเจนจำไม่ได้จริงๆว่าซื้อจากร้านใด อ่ะมันก็น่ารักดี ไม่แน่ใจว่าร้านเดียวกับคุณคนนี้หรือเปล่า หรือยังไงจำไม่ได้แต่ว่าน่ารักมาก ต่อมานะคะใบนี้คือสวยมากสวยแล้วมันทะมัดทะแมงคือจะใช้เป็น wallet ก็ได้เป็นกระเป๋าสตางค์ใช่ไหมหรือว่าจะใช้เป็นแบบ cross body ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็น clutch แบบนี้เวลาออกงานก็ได้เหมือนกัน สามารถใช้ได้หลากหลายแบบ อันนี้นะคะเป็นของร้าน P5 store นะคะ ราคา 540 บาทอารมณ์อะไรคือแบบแบบดีอะจับแล้วรู้สึกว่าของดี ก็จะมีสายให้เลยเป็นสายแบบนี้นะคะแล้วก็จะสามารถเอาไปเกี่ยวได้ เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ต้องเก็บมันก็ได้นะ ถ้าเราติดมันไปหมดมันจะดูเรียบร้อยเกินไปใช่ไหมถ้าเราแบบไว้อย่างเงี้ยห้อยๆ กระเป๋าก็ดูแบบมีอะไร ติดแค่นี้คือก็ไม่ต้องกลัวแล้วไม่เปิดแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวขโมยเลยเพราะว่าไอ้นี่มันก็ต้องหมุนอีกนะ ไว้วันไหนที่เราไม่อยากพกอะไรเยอะอยากจะทะมัดทะแมงไปจตุจักรอะไรเงี้ยพกแค่เงินสดมือถือหนึ่งเครื่องยังมี pop stopper ด้วยนะคะ เพราะงั้นเนี่ยมือถือเจนถือว่าหนามากเลยนะ ยัดได้นะคะ ใช้งานได้จริง มันไม่ใช่แบบกระเป๋าใบจิ๋วที่แบบใช้งานไม่ได้ ก็ไม่รู้จะมีทำไมเนอะปะหนังสวยมาก อันนี้ก็คือเป็นหนังแบบว่าลายงูเหมือนกัน สวยเป็น printed leather นะคะ มาต่อกันที่ใบสุดท้ายของเจนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง favorite เลยเจอแล้วคุณสายของน้องคนนี้เห็นป่ะใบนี้ก็มีสายเหมือนกัน มาอยู่ในกระเป๋าใบนี้เฉยเลย ใบนี้นะคะ คือเจนยังใช้อยู่ก็เลยยังไม่ได้หยิบของออกมานะคะ มีทั้งหูฟังลิปสติกยางมัดผมเอยเป็นคนพกน้อยอย่างที่ว่าจริงๆ ก็คือมือถืออีกเครื่องหนึ่งก็คือจบแล้ว สวยมากเจนพูดเลยเป็นใบที่เจนถือไปวันไหนไปที่ไหนก็มีแต่คนทักอะใบเนี้ย favorite มากเจนไปบ้านญาติเจนไปวางอย่างเงี้ยทุกคนก็นึกว่าเป็นแบบกระเป๋าหลักพันนึกออกปะถือลงมาให้แม่เจนดูจนแม่เจนก็นึกว่านี่กระเป๋ายี่ห้อเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมใช่ปะแต่ไม่ค่ะแม่ อันนี้คือกระเป๋าหลักร้อย เดี๋ยวก่อนดูซิราคาเท่าไหร่ ซื้อของมาไม่เคยจำนะคะ 450 บาทคุณ สวยจริงคือเจนยอมเลยอะคือถ้าดูของจริงคือมันสวยมากอะข้างในเขาก็จะเป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้ ก็คือเราสามารถใส่ของเข้าไปข้างในได้แล้วก็ปิดอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะแบบไม่ต้องโดนขโมย ปิดแบบนี้ได้ ขนาดเนี้ย เพราะงั้นเนี่ยมันจุของได้เยอะมากคุณสวยมากใบนี้ recommend สุดๆ คือทุกร้านอะที่เจนซื้อกระเป๋าอะจะเป็นร้านดังซะส่วนใหญ่เลยมี follower เป็นหมื่นๆนะคะไว้ใจได้ของดีทั้งนั้น ร้านดังแต่ของหลักร้อยอะซิคือตอนแรกอะเราก็ชอบโดยส่วนตัวของเราแล้วไม่งั้นเราไม่ซื้อหรอก แต่เวลามีคนมาชมอะแล้วเวลามีคนมาถามแบบว่า
เจนนี่เธอซื้อกระเป๋าจากที่ไหนของอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกความภูมิใจที่เราหาเจอ <laughs> นะคะใบนี้ชอบมาก ก็นี่ก็คือกรุทั้งหมดของเจนนะคะ มีทั้งหมด
1 2 3 4 5 6 7 8
9 ใบในวันนี้ จริงๆ แล้วเนี่ยเจนมีเยอะกว่านี้อีก แต่ว่าในตอนนี้หาได้เท่านี้นะคะ คือกระเป๋าอ่ะมันก็มีการใช้แล้วก็หายบ้างอะไรบ้าง ก็เลยอาจจะไม่ครบกรุทั้งหมดที่เคยมีนะ แต่ว่าวันนี้เอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนละกัน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบละกันเนาะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะคะ ว่าอยากจะดูคลิปอะไรแบบนี้อีกจะได้ทำมาให้ดูอีกหลายๆ episode นะคะ กระเป๋าหลักร้อย ชุดหลักร้อยรองเท้าหลักร้อยอะไรเงี้ย จะได้ทำมาให้ดูเรื่อยๆค่ะ อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้แล้วก็ติ๊งกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย